สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งกับช่องครัวยายดานะคะ ช่วงนี้เข้าสู่หน้าร้อนแล้ว คลิปนี้ครูจินดาเลยมาชวนเพื่อนๆทำไอศกรีมกะทิเผือก ไว้ทานให้เย็นชื่นใจกันนะคะ ใครจะนำไปทำกินก็ได้ หรือใครจะนำไปทำขาย ขายดีแน่นอน เพราะสูตรนี้อร่อยมากๆ ใส่เผือกเน้นๆกันไปเลย ถูกใจคนชอบทานเผือกแน่นอนค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนผสมของไอศกรีมกะทิเผือกตัวแรก คือกะทิ
สูตรนี้ใช้กะทิ 1,000 มิลลิลิตร
เผือกนำมาปอกเปลือกและล้างทำความสะอาดแล้ว 170 กรัม
สูตรนี้ใช้เนื้อเผือกจริงๆ ใครที่ชอบทานเผือกจะถูกใจสูตรนี้มากๆเลยค่ะ เพราะตอนทานกัดทุกคำโดนเผือกเน้นๆเลยค่ะ น้ำตาลทรายขาว 120 กรัม ส่วนของน้ำตาลใครชอบหวานมากหวานน้อยเพิ่มลดได้ตามชอบนะคะ แต่ของครูชอบประมาณนี้แล้ว ครูว่ากำลังดีค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นผงเผือกที่ใช้ผสมเครื่องดื่มนะคะ ครูใส่เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมให้กับไอศกรีมและทำให้ไอศกรีมออกมาสีสันสวยงามน่ารับประทาน ครูใช้ผงเผือกทั้งหมด 3 ช้อนโต๊ะ ใครไม่มีไม่ต้องใส่ค่ะ
นมข้นหวาน 80 มิลลิลิตร ใส่เพื่อให้ไอศกรีมของเรามีความหอมหวานมันเข้มข้น แล้วก็เพิ่มความละมุนให้เนื้อไอศกรีมของเราด้วยนะคะ เกลือป่น 1/4 ช้อนชา ใส่เพื่อให้ไปตัดหวานและเพิ่มความเข้มข้นให้กับรสชาติของไอศกรีม
ตัวสุดท้ายคือแป้งข้าวโพดนะคะ ครูใช้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ
เตรียมส่วนผสมครบแล้วมาลงมือทำไอศกรีมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำเผือกมานึ่งให้สุกก่อนนะ ครูใช้เวลานึ่งประมาณ 10 นาทีค่ะ ครบ 10 นาทีเปิดฝาดูเผือกกันเลยนะคะ วิธีเช็คว่าเผือกของเราสุกหรือยัง คือให้ใช้ส้อมจิ้มลองดูแบบนี้นะ อันนี้คือสุกแล้ว นำเผือกมาเทใส่ชามแล้วบดให้แหลกในขณะที่กำลังร้อน เพราะจะบดง่ายกว่าตอนที่เผือกเย็นแล้ว ใช้ส้อมบดแบบนี้นะ บดจนเผือกแหลกประมาณนี้ก็ใช้ได้ ไม่ต้องให้แหลกละเอียดมาก เพราะเดี๋ยวเราจะนำไปปั่นด้วยเครื่องปั่นอีกครั้ง แหลกประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นำเผือกที่บดเรียบร้อยแล้วมาใส่ลงในโถปั่น ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงเผือกหอม แป้งข้าวโพด นมข้นหวาน เกลือป่น และใส่กะทิลงไปครึ่งหนึ่ง อย่าใส่ทั้งหมดนะคะ ถ้ากะทิเยอะเดี๋ยวจะปั่นยาก เผือกจะไม่ค่อยละเอียดหรือว่าจะละเอียดช้านะคะ ใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำมาปั่นได้เลยค่ะ พอเผือกละเอียดเข้าผสมกับส่วนผสมต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ปิดสวิตช์ได้เลย นี่ค่ะส่วนผสมต่างๆที่เราปั่นจะเนื้อเนียนละเอียดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำไปเทผสมลงในกะทิส่วนที่เราแบ่งไว้เลยค่ะ จากนั้นให้ใช้ทัพพีคนเพื่อให้เข้าผสมเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะ พอคนจนได้ที่แล้ว ให้นำมากรองด้วยกระชอนตาที เพื่อให้ไอศกรีมของเราออกมาเนื้อเนียนนุ่ม น่ารับประทานแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ใช้พายคนกดกดวนๆแบบนี้นะ จะทำให้กรองได้เร็วยิ่งขึ้น กรองเสร็จจะได้เนื้อไอศกรีมเนียนแบบนี้เลย จากนั้นนำมาใส่หม้อ เตรียมนำไปตั้งไฟต่อเลยนะคะ นำมาตั้งไฟโดยเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วกวนคนถี่ๆแบบนี้เลยนะคะ คนไปเรื่อยๆ ระวังอย่าให้แป้งติดก้นหม้อนะ เดี๋ยวไอศกรีมของเราจะไหม้ กวนและก็คนไปเรื่อยๆจนแป้งข้าวโพดสุกนะคะ แต่ไม่ต้องให้กะทิเดือดพล่านนะ แค่ให้ร้อนและเดือดที่ขอบหม้อก็พอนะคะ เพราะถ้าปล่อยให้เดือดมากเกินไปกะทิจะแตกมัน ไอศกรีมของเราจะไม่น่าทาน กวนจนเนื้อไอศกรีมข้นและใสประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ปิดไฟได้เลยค่ะ ตอนนี้แป้งข้าวโพดที่ผสมอยู่ในไอศกรีมสุกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เราคนต่อ เพื่อระบายความร้อนและวางพักไว้ให้เย็น วางพักไว้จนเย็นสนิท จากนั้นนำมากรองด้วยกระชอนตาที เพื่อให้ไอศกรีมของเราออกมาเนื้อเนียน น่ารับประทานนะคะ ตอนนี้ขั้นตอนการเตรียมเนื้อไอศกรีมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นครูนำมาปิดแรปด้วยแผ่นพลาสติก เพื่อป้องกันไม่ให้กลิ่นต่างๆ หรือไม่ให้สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ตกหล่นลงไปในเนื้อไอศกรีมของเรา ตอนที่นำไปแช่ในช่องฟิตนะคะ หรือใครจะใช้ฝากล่องปิดเลยก็ได้ค่ะ อันนี้เอาตามความสะดวกเลยนะคะ จากนั้นให้นำไปแช่ในช่องฟิต แล้วปิดฝาตู้เย็นแช่ไอศกรีมไว้ประมาณ 5-6 ชั่วโมง ของใครอาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นแต่ละยี่ห้อนะคะ ตอนนี้ครูแช่ไอศกรีมครบ 6 ชั่วโมงแล้ว เปิดฝาตู้เย็น แล้วนำไอศกรีมออกมาจากช่องฟิตเลยนะคะ เปิดแผ่นพลาสติกเพื่อดูไอศกรีมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ไอศกรีมของเราเนื้อเนียนมากๆเลยค่ะ ครูใช้ช้อนส้อมจิ้มแบบนี้นะ จิ้มเพื่อให้เราตักไอศกรีมได้ง่าย จิ้มจิ้มงัดงัดให้ทั่วถึงกันแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วให้นำไอศกรีมมาใส่ลงในโถปั่น ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ เราจะปั่นไอศกรีมอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ไอศกรีมของเราออกมาเนื้อฟูนุ่มละมุนนะคะ ปิดฝาโถปั่น แล้วเปิดสวิตช์ปั่นไอศกรีมเลยค่ะ ปั่นจนเนื้อไอศกรีมละเอียด นุ่มฟู แบบนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ นำไอศกรีมที่ปั่นเสร็จแล้วมาเทใส่ในกล่อง เพื่อเตรียมนำไปแช่ช่องฟรีซอีกครั้งนะคะ เมื่อเราปั่นครั้งที่2เสร็จแล้ว สังเกตได้ว่าไอศกรีมของเราเนื้อเนียน น่ารับประทานมากๆ ก่อนนำไอศกรีมไปแช่ช่องฟรีซอีกครั้ง ให้ปิดฝากล่องให้มิดชิดเหมือนครั้งแรกนะคะ เมื่อปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำไอศกรีมไปแช่ในช่องฟิตอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้ครูใช้เวลาแช่ 4 ชั่วโมง แต่ถ้าใครชอบไอศกรีมแบบเนื้อแข็งๆหน่อย ก็อาจจะแช่นานกว่านี้ก็ได้ค่ะ พอครบ 4 ชั่วโมง นำไอศกรีมออกมาจากช่องฟิตเลยค่ะ อยากทานมากๆแล้วนะคะ นำออกมาแล้วก็เปิดดูเนื้อไอศกรีมกันเลย ไอศกรีมเนื้อเนียน กลิ่นหอมเผือก สีสวย น่ากินมากๆเลยค่ะ ครูใช้ช้อนสกู๊ปตักไอศกรีมเลยนะคะ ใครไม่มีช้อนสกู๊ปใช้ช้อนอื่นแทนก็ได้ค่ะ เนื้อเนียนมากๆเลยค่ะ ใครชอบไอศกรีมเนื้อแข็งกว่านี้ ก็อาจจะแช่ช่องฟิตไว้นานกว่านี้ก็ได้นะคะ เอาตามชอบตามสะดวกเลยค่ะ แต่ครูชอบแบบนิ่มๆเละๆหน่อยๆ ประมาณนี้นะคะ ไอศกรีมกลิ่นหอมสีสวยน่ากินมากๆ ชิมเลยแล้วกันนะคะ อร่อยเย็นชื่นใจมากๆเลยค่ะ ไอศกรีมเนื้อนุ่มละมุน ไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็ง หวานมันกำลังดีไม่หวานมากจนเกินไป ตอนทานโดนเนื้อเผือกเน้นๆ รวมทั้งกลิ่นหอมของเผือก ทานแล้วฟินมากๆ อร่อยกลมกล่อมสุดๆไปเลยค่ะ สูตรนี้ คลิปไอศกรีมกะทิเผือกก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดาในการทำคลิปดีๆออกมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ